สวัสดีค่ะ ฟาร์มผักหลังบ้านค่ะ วันนี้มาชมหน้าร้าน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูดอกไม้มันสวยมากเลย คุณนายตื่นสาย เดี๋ยวพามาปลูกไว้หน้าร้านค่ะทุกคน สวยมากเลย สีจำๆเลย ดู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 มีหลายสีสันมากเลยค่ะทุกคน สวยมากเลย มันจะออกสีแดงก็มี สีส้มๆ สีชมพู สีขาว สวยมากเลยนี่ มีใครอยากได้พันธุ์ไหม นี่มาเอาได้นะเนี่ย นี่ค่ะ สวยงาม มันจะออก นี่ อันนี้จะออกเหลืองเหลือง เหลือง นี่ก็ออกชมพู นี่ชมพูสวยๆ สวย สวยมากเลย ต้องปลูกทุกสีแบบนี้แหละ มันจะสวยสลับกันดี มันจะสลับสีดี ปลูกให้ทุกสีเลย เดี๋ยวจะพามาสีชมพู อันนี้จะออกส้มๆ หญ้าก็เยอะ หญ้าก็ออกเยอะ ออกสีชมพู สวยมาก ต้นนี้ก็ทับ จะได้ออกแล้วนี่ อันนี้หงอนไก่ล้ม สวย สวยมากเลย ปลูกขยายพันธุ์ ขยายออกได้เยอะๆเลยนะทุกคน อันนี้เขาจะล้มมาแล้วนี่ ไงนี่ หงอนไก่ล้มทับ ทับดอกไม้ โอ้ย สวยๆ ดอกไม้หน้าร้าน จะพามาดู อันนี้ต้นนี้ก็สวยค่ะนี่ อันนี้ต้นรางเงินรางทองนี่กำลังจะมีดอก นี่ดอกบัว อันนี้เหมือนนางจะมีดอกเลยเนาะนี่เนาะ กระบองเพชรนี่ มันจะมีดอกเลย ดีเลยสีผสม สวยมากเลยค่ะ หน้าร้าน หน้าร้าน หน้าร้านการเกษตร เนี่ย ร้านกล้าการเกษตร จ้า อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ต้นไม้ ต้นสลัด สลัดต้นเล็ก จะได้เอาใส่ในน้ำปุ๋ย เพาะกล้าเวลาว่าง นี่วันนี้ก็ตัดยอดสะระแหน่มาแล้ว ว่างก็จะชำ ช่วงไม่มีลูกค้าก็จะชำสะระแหน่ ติดบ้านไว้ค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ